คืนนี้สิไปกินเหล้ากับหมู่
คืนนี้สิไปกินเหล้ากับหมู่
ใส่ยานอนหลับให้เมียกินก่อน อิหยังเต็ง เฮ็ดหยังอยู่ ลองเบิ่งจักเที่ย ทีนี้ล่ะสิสำเร็จให้ได้เลย เพราะว่าบ่มีสี บ่มีรส บ่มีกลิ่น ซิมเบิ่งก่อนดูล่ะ อ๊ะ เอ๊อะ เอะ